IT Support นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะคลิปนี้นะวันนี้จะมาสอนนะครับวิธีการแปลงนะครับ แปลงหน่วยวัดจากนิ้วเป็นเซนนะครับ หรือเปลี่ยนจากเซนเป็นนิ้วสลับกันไปมานะครับนี่ก็คือเรามีไฟล์รูปภาพอยู่หนึ่งรูปนะครับ เปิดจาก Microsoft Word นะครับ หรือว่าจะเป็น PowerPoint Excel อะไรก็ตามแต่นะครับ วิธีเปลี่ยนเหมือนกันนะ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูขนาดของรูปภาพกันก่อนนะครับ เรามาคลิกที่รูปภาพเรามาคลิกสองครั้งก็ได้นะ หรือมากดที่รูปแบบรูปภาพตรงนี้นะ แล้วก็มาดูหน่วยวัด เห็นไหมความกว้าง ความสูงนะครับ ตอนนี้ความสูง สามจุดห้าสาม นะครับ แล้วก็กว้าง หกจุดสองเจ็ด นะครับ โดยที่สัญลักษณ์ขีดขีดสองขีดตรงนี้นะครับ ใช้แทนเครื่องหมายนิ้วนะครับ หน่วยวัดเป็นนิ้ว แต่เราจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะครับ เปลี่ยนเป็นเซนติเมตร วิธีทำง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราไปกดที่ไฟล์ตรงนี้นะ ไฟล์แล้วก็ลงมาที่คำว่าตัวเลือกตรงนี้นะผมขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะ ส่วนใครที่ใช้ Microsoft Office เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็กดทำตามนี้นะครับ ตัวแปลภาษาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษให้ดูแล้วกัน โอเค มาที่ตรงนี้กดที่ตัวเลือก จะได้หน้าตัวเลือกของ Word มานะครับ ให้เรามากดที่คำว่าขั้นสูงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ เลื่อนแถบลงมาช้าๆนะครับ อย่าเลื่อนเร็วนะครับ จะตาลายดูไม่ทัน เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา จะเจอช่องตรงนี้นะ การแสดงผลนะครับ การแสดงผล การแสดงการวัดในหน่วยของปัจจุบันเป็นนิ้วนะครับ เห็นไหมนี่เป็นนิ้ว เราจะเปลี่ยนเป็นเซนก็แค่กดตรงลูกศรหัวลงตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตร เห็นไหม ส่วนถ้าใครต้องการหน่วยที่มันเล็กกว่านี้ก็จะมีให้เลือกนะ เป็นมิลลิเมตร เป็น point เป็นพิกะ ก็แล้วแต่งานนะครับ จะใช้งานไหน เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นเซนติเมตรตรงนี้ ก็เปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรแค่นี้เอง เสร็จแล้วกดตกลงนะครับ อ่า เห็นไหม เราไม่ต้อง restart นะครับ ตรงหน่วยตรงนี้หน่วยวัดนะครับ จะเปลี่ยนอัตโนมัติเลย เดี๋ยวเรามาดูใหม่ เห็นไหมความสูงเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรละ ความกว้างก็เช่นกันนะครับ นี่ เห็นไหม เปลี่ยนแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนกลับให้เป็นนิ้วหรือเป็นพิกเซลนะครับ ก็วิธีเดียวกันเลยครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ประมาณนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป